นี่คือแก้วแกล้งคน เห็นไหมแล้วก็ไปแกล้งสัตว์คนไง
เฮ้ยนั่นไงครูพิยุทธ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่มีน้ำครับครูพิยุทธ <laughs> จะให้เขาจับไม่ได้หรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมาโรงเรียนทั้งทีก็ไม่มีอะไรทำเลยเพื่อน
งั้นเรานี่มา
เฮ้ยต้นหนาว เรายังเด็กอยู่นะเว้ยจะมาดื่มเบียร์ที่โรงเรียนได้ยังไง
นี่มันไม่ใช่เบียร์นดหน่อย นี่คือแก้วแกล้งคน เห็นไหมแล้วก็ไปแกล้งสัตว์คนไง
เฮ้ยเจ๋งไปเลย
ไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงครูพิยุทธเราไปสาดครูพิยุทธกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด็กชายชัดเจน มาแกล้งครูแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
มันไม่มีน้ำครับครูพิยุทธ
มันเป็นแก้วแกล้งคนครับฮ่า ฮ่าฮ่า
ฮ่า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 อะไรเล่า พวกเธอสองคน ต้องโดนครูทำโทษ
จะให้เขาจับไม่ได้หรอครับ
บ้าเอ้ย เด็กพวกนี้ ฉันไม่สนหรอกว่าแกจะเป็นเด็กชั้นไหน แต่ที่รู้ๆวันตายของพวกแกมาถึงแล้ว
สนุกจริงๆได้แกล้งครูดูแก้วแกล้งคนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่พี่นดหน่อยคนรักมา
เฮ้ย นี่ละ นี่ละนี่แหละที่แกแกล้งฉันนี่แหละ ผลของการที่หนูนะแกล้งครูแบบนี้ลูก อยู่ที่โรงเรียนนะเขาห้ามเอาของเล่นมาเล่นที่โรงเรียนแกล้งกันแบบนี้มันไม่ดีนะลูกมันไม่น่ารักเข้าใจไหม กันตีนัน กับชัดเจนแจ่มแจ้ง
ครับครูพิยุทธต่อไปนี้ผมและเพื่อนจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
เข้าใจก็ดีแล้วลูกไปไปไป ขึ้นชั้นเรียนไป
เปียกหมดเลยครูพิยุทธเนี่ย แต่บางๆนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้